สามปะ
เก่งมาก เออ ได้สามโอเคครับ เขาบอกว่ากำหนดให้ f(x) อ่ะคือฟังก์ชันของอันนี้ พี่เปลี่ยนก่อน เปลี่ยนเป็น y ทิ้งไว้ก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าได้ใช้ป่ะนะ เขาบอกว่าอะไรนะ น้อยกว่าเท่ากับใช่ไหมคำตอบ โอ้ยคำตอบสมการอยู่ในช่วงนี้ งั้นแปลว่าหนูเอามาคิดเลขก่อนก็ได้ โดย โอ้โห แม่งตัวแปรแม่งเยอะจัดเลยว่ะ อันนี้หนูทำไงวะเนี่ย นั่งแก้เลยปะ
ใช่
f x บวกห้าน้อยกว่าเท่ากับอะไรนะ ax บวก b ปัญหาของพี่คือชิบหายแล้ว ยังไงอะ
หนูลองแทนเป็น
เขาบอก คำตอบที่ได้
x เป็นลบสิบกับสิบห้า
อ่าโอเคคำตอบมันเป็นช่วงนะคำว่าช่วงในที่นี้ก็คือ x นั่นแหละ ก็คือช่วงเป็นลบสิบก่อนคำตอบคืออ่าได้ละแสดงว่าพี่เอาคำตอบมาแทนก่อนไอ้คำตอบในที่นี้คือ x นั่นเองนะครับ แทน x เท่ากับลบสิบก่อน สิ่งที่พี่จิวได้ออกมาได้เป็นฝั่งนี้เป็นสิบห้าเลยนะ ตรงนี้ได้ไปแล้วลบสิบ a ป่ะบวก b ป่ะสมการหนึ่งป่ะ
อืม
เป็นเท่ากับเนาะต่อไปเป็นอีกอันหนึ่งได้ไปเลยนะ x เท่ากับอะไรสิบห้าป่ะ ได้เป็นยี่สิบป่ะ เท่ากับเลยนะยี่สิบ a บวก b ป่ะ
ครับ
สมการสองป่ะ ถูกไหม
ครับ
จับอะไรนะหนึ่งกับสองอ่ะเอาพี่เอาสองลบหนึ่งแล้วกัน สิ่งที่พี่ได้ได้เป็นเท่าไหร่นะห้าป่ะ
ห้าสิบห้า a
เท่ากับอะไรนะสามสิบ a ป่ะ ถูกไหม ไม่ใช่ยี่สิบห้าดิ มันต้องเป็นหนึ่งส่วนหกเปล่า
a สิบห้ามันคือ a เอ่อยี่สิบเท่ากับสิบห้า a บวก b
ปะโถเอ้ยแป๊บหนึ่งขอโทษ ลืมบวกแป๊บหนึ่งใช่ใช่ใช่สิบห้าเองสิบห้าโทษโทษโทษอันนี้ต้องเป็นสิบห้าพี่ไปลืม อ่ะ เพราะฉะนั้นได้เป็นยี่สิบห้าหนึ่งส่วนห้าเนาะ ได้หนึ่งส่วนห้าปะถูกไหมพิง
ครับ
พิงได้หนึ่งส่วนห้าพอพิงได้หนึ่งส่วนห้าเสร็จปุ๊บแล้วไงต่อ เรารู้ a แล้ว
ไปแทน
เอาไปแทน
หา b
แทนเดี๋ยวแทน a ใช่ไหม แล้วก็แป๊บหนึ่งนะ มันก็ยังเขาบอกว่าคำตอบมันต้องน้อยกว่าใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะ อ่า เราไปแทนก่อนเพื่อเอาไปแทน อ่า แทนในสองแล้วกัน อ่า เพราะฉะนั้นพี่ได้ยี่สิบแทนในสองมองมากกว่า เอ่อ มองมากกว่าให้มันเป็นเครื่องหมายเท่ากับไปเลย โอเคครับ เพราะว่ามันบอกเท่ากันได้ เหลือสามป่ะ
ใช่
แป๊บนึงนะ ขอรอแป๊บนึงอืมสามบวก b b ได้สิบเจ็ดป่ะ
อือฮึ
จบ รู้ a กับ b แล้ว และโจทย์ถามหาเลยนะ เอ่อ
a บวก b
โอเคครับ จบเรียบร้อยเลย a บวก b ครับ งั้นแสดงว่าพี่จุดสามจุดตรงนี้เลยนะ a บวก b ได้เป็นหนึ่งส่วนห้าบวกสิบเจ็ดป่ะ
ครับ
เอ่อ ตอบเป็นไม่มี choice ไหนที่ไป เพราะว่ามันเป็นจำนวนเศษเกิน งั้นพี่เขียนเป็นจำนวนคละก่อน สิบเจ็ด เศษหนึ่งส่วนห้า เอาไปคูณกัน สิบเจ็ด คูณห้าได้ แปดสิบห้า แปดสิบหก ส่วนห้าครับ ก็เลยตอบข้อสามครับ ก็เลยตอบข้อสามนะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ถูกปะ ถูกแล้วเนาะ